ไปได้เลยได้นะครับระวังเรือตัวตัวละลูกเลยครับไปได้เลยได้นะครับ
ดูเขาจะเปิดจะเปิดแม่นๆ เอาเอา ได้ได้จักโตละได้จักโตละ ฮะได้จักโตละ มันได้อยู่บ่ <laughs> เอาเอาแม่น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 โอ้ ได้แล้วบ่หามันตกฮะ ได้แล้วแม่นบ่โอ้ ได้จักโตละยิ่งมานี่
ไปได้เลยได้นะครับต่อ
ได้จักโตละยิ่งมานี่ สิบสาม ว้าเสียวไปยังไรเถอะ
สีแดงเลยลูกเส้นสีแดงเลยครับ ไปได้เลยได้นะพี่ไปได้เลยได้นะครับต่อมา
เออ มา มวนมวนเด้อมวนมวนเด้อ อันนี้ก็คึกคักจัง บ้านผีสิงนึกว่าบ้านผีปอบ บ้านผีสิงเนาะ นี่เนาะท่องเที่ยวเยอะ วันนี้ เยอะจริงวันนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็ยิ่งจะเยอะ เนาะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู มาดู พาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานเนาะ วันนี้ โอ้ วันนี้ยังไม่เยอะเท่านี้เลยเนาะ วันนี้เยอะแล้ววันนี้ น่าเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ ยิ่งเยอะแล้ววันนี้ เยอะมาก จริงแล้วตอนนี้มันก็ น่าจะสนุกอะเนาะ อืม จลาจลแล้วจลาจลแล้วไปไม่ได้แล้วชนกันไปไม่ได้แล้ว อ่า ก็น่าสนุกอยู่เนาะ มีหน้าเขาถึงไม่ได้มาเล่นเนาะ ชนกันอย่างนี้ไปไม่ได้ก็มีเนาะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ เด็กมายิ่งจะเยอะ ไปเราไปฝั่งนี้เนาะ วันนี้เยอะของจริงเราเนี้ย เนาะ จะเลี้ยวไปทางขวาเนาะ
แรกนะครับ
พอไปถนนเส้นหลักอะเนาะ
หน้าประตูคอนเสิร์ตครับ ตอนนี้น้องพัดหลงกับผู้ปกครองเนาะ อ้าว คนมันหน้าขามพี่น้องผู้ใดอยู่มันหน้าขามก็ รบกวนติดต่อเพื่อนนี้นะครับเด้อน้องก็จำเบอร์บ่ได้เนาะเพราะว่าน้องยัง
อาหารและประเภทยำ
น้อยอยู่ยังบ่ทัน
โอ้โห
รู้จักเบอร์
น่ากินจัง
ครอง นะครับเนาะ เอา
เห็นแล้วก็เสียวฟันเลย
ผู้ใดรู้จักผู้ปกครองของ น้องลิฟด้วยครับเด้อ น้องลิฟตัวน้อยๆ
น่ากินน่ากิน
เด็กหน่อยวันหน้าขาม
ถ้าใครกินได้นะ
พัดหลงกับผู้ปกครองครับตอนนี้
ใครใครกินรสจะจัดได้
น้องเพื่อนอยู่นา นะครับคอนเสิร์ต
ไก่แล้วเนาะ
ไอ้หนุ่ม
สองทุ่มก็จะจำหน่ายบัตรแล้วเนาะ
นักร้องหมอลำนะครับขวัญใจแฟนๆนะครับ
จำหน่ายบัตรแล้วเนาะ
เปียพร้อมพงษ์นะครับ วันนี้ มาทำการแสดงกันชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริง
พบพอกับพี่น้องกันอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหน้าเวที
เข้ามาเยอะเลย
จวดจากฟาดดุ่มเนาะ
เด็กมายิ่งเยอะเนาะเพราะว่ายังไม่ถึงสองทุ่มเลยตอนนี้
พี่น้องมาฟอนมาข่าว
โน่นแหละ
เอ่อ รับรองบ่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนครับสำหรับคอนเสิร์ตเปียพร้อมพงษ์นะครับ พอหอดมาถึงแล้วครับ ช้อปปิ้งก่อนนะครับ
เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆเนาะ
บ่ เออเอา คนป่าเด็กก็โทรหากันเลยครับโอ้ย
เดินไปเรื่อยๆก่อน
มันจะหลงกันเนาะ
วันนี้ไม่ไม่ได้มาดูอะไรเป็นพิเศษเนาะ
ตลาดมันกว้างครับพี่น้องครับเออพี่น้องครับเบื้องแย่งบุตรหลานดีๆนะครับเด้อ
พามาเดินดู ดูนักท่องเที่ยวเนาะ มาเที่ยวงาน
เออครับบ่มั่นใจก็เขียนเบอร์โทร
เดินไปอย่างนี้ เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ
จดใส่กระเป๋าให้เพื่อนนำเนาะเพราะว่าพี่น้องมาหลายเนาะครับเนาะก็มีโอกาสพัดหลงกันเนาะ
นักท่องเที่ยวเยอะ
บางทีก็ลืมแนบเบิ่งเออก็บ่ว่าไปนะครับ
สวัสดีจ้า เนาะ
ก็ผิดพลาดนะครับเนาะอ่า ก็ให้บาดเดินมาเนาะ ฝากดูแลนะครับเด้อพี่น้อง
เราเดินผิดทางนะเนี่ย
ดูแลลูกหลานเนาะ
จริงแล้วไม่ผิดหรอกเนาะเราตั้งใจ
หลายแล้วก็ตลาดมันกว้าง
ตั้งใจเดินฝั่งนี้
เพื่อน
ไม่ได้เดินตามคนอื่นเขาเนาะเขาเดินฝั่งซ้ายเรามาเดินฝั่งขวาเราตั้งใจมาเดินฝั่งนี้เนาะ มาเดินดูฝั่งทางนักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะ เราไม่ได้ไปเดินฝั่งโน้นทางออก เราก็เลยเหมือนเราเดินผิดทาง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เราตั้งใจตั้งใจให้มันผิดเนาะ ตั้งใจให้ผิดทาง เนาะ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย เพิ่งหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยเนี่ย เนาะ เยอะเลยแต่ยังไม่เห็นคนบ้านบ้านเดียวกันเลยเนาะ ไม่รู้คนบ้านเดียวกันไปทางไหนเนาะ ยังไม่มาก็ไม่รู้เนาะ
น้องมาพอ จะรอท่าอยู่ใจ ผู้บ่าวคนจน ดวงสาว ว่าสิไปหา
ท่านผู้ชมได้พลาด ได้ดูทุกช็อตเลยเนาะ ได้ดูทุกช็อตเลย เนาะ วันนี้เยอะจริง แล้วก็วันนี้ก็ลมด้วยเนาะ ฝุ่นด้วย ฝุ่นก็เยอะ ไม่รู้เป็น พี เอ็ม หรือเปล่าเนาะ สองจุดห้า สองจุดหก แต่ว่ามันลมเนาะวันนี้ มันลม
กางเกงในขายถูกรูปแบบยกแพ็คแต่ตรงนี้จะมีเพียงที่นี่ที่เดียว วันที่ปีสองนะคะ
พาไปถึงมันก็จืดตัว คุณจะเจอคนวัดเดียวกันเนาะ เมื่อกี้ ผ่านไปแล้วเนาะ อาจจะเจอหลายคนเนาะแต่เขาไม่ได้ทักเขาเราก็ไม่ได้ดูเนาะเพราะว่ามองแต่กล้อง ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวจะไปด้านขวามือเนาะ ไปด้านขวามือไปอีกฝั่งหนึ่ง เส้นนี้มันเป็นเส้นหลักเนาะ เส้นหลักที่ทางเข้าทางออกเส้นหลัก ตรงนี้ คนถึงได้เยอะเนาะ
กินนะครับเนาะเย็นเนาะ โอ้บ่ถ่าเลยแมว
ว่า เด็กเล่นเนาะชอบเลย ฟองสบู่ อ้าว ว้าวชอบเลยติดใจเลยนะ ยิงตลอดเลย ไปเราจะเลี้ยวขวาเนาะ จะไปฝั่งนี้ เนาะ หมอลำอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้เบียร์เนาะ นี่กำลังจะเริ่ม ขายบัตรแล้วขายตั๋วแล้ว เนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ จะกลับมานานแล้วจะกลับแล้วมั้งเนี่ยนะ นี่แฟนแฟน แฟนแฟนเบียร์ กำลังรออยู่เนาะ รอสักครู่ กำลังเริ่มขายตั๋วเนาะ เราเดินมาจะครบซอยเรื่องไม่รู้เนาะ ยังเลยเนาะ เดินมายังไม่เท่าไหร่เลยเนาะ มาตรงนี้แล้วจะไปไหนต่อ ฝั่งนี้เข้ามาจากไหนเนาะก็เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเราหลงทางมาอีกแล้ว ไม่เคยจำเลยเนาะ นี่ น่าจะเป็นที่เมื่อวานนี้เรามาหลงมาเข้ามาทางนี้เนาะ น่าจะใช่มั้ง หลง หลงทาง น่าจะใช่เนาะ ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้มันจะไปไปลำโขงเนาะ แต่จริงแล้วไม่ใช่ ใช่ไหม น่าใช่เนาะเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย เราจะลงมันกับวันวันแรกๆเนาะเนาะ กำแพงบ้านไม่ใช่วัด หลงจริงด้วย อันนี้เขามาจากไหนกันเนี่ย เนาะ มาจากไหนกันนี่เนาะ เออสุดแล้ว สุดแล้วจริงด้วยนะครับ นี่เนาะ แล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนี้ เนาะ ไปเราก็จะกลับ กลับไปที่เดิม มาฝั่งทางนี้นักท่องเที่ยวเยอะตลอดเลยเนาะ เยอะจริง ทางเข้าวัดเนาะ เราก็มายืนงงจะแก๊งนี้มาจากไหนนี่แก๊งนี้ มาจากไหนเหรอ มาจากบ้านโอ้โห มาจากบ้านแก๊งนี้ เราก็มายืนงงอยู่ตรงนี้แหละโอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริง กลับไปกลับมาก็ กลับไปกลับมาก็ยังงงงอยู่เนาะ นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นไปเรื่อยเลยเนาะ สองทุ่มกว่าๆเดินไปอีกหน่อยเนาะ เยอะจริงเนาะเยอะจริง เที่ยวเยอะเลย นี่เนาะ สงสัยนักท่องเที่ยวเข้าไปกราบ พระเจ้าใหญ่แล้วเนาะแล้วก็เดินออกมา หาเที่ยวเนาะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเดิน ดูนักท่องเที่ยวเนาะ วันนี้ดูนักท่องเที่ยว ไม่ได้มาเน้นอะไรสักอย่างเนาะ ไม่ได้มาเน้นอะไรเฉพาะ มาเดินดูแค่นักท่องเที่ยว ว่าวันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วเนาะ ว่าจะเยอะไหมเนาะ ดูแล้วก็เยอะจริงวันนี้ วันเสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งจะเยอะกว่านี้อีกเนาะ ทางนี้จะไปทางไหน อ๋อที่เรามา ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะเนาะ
ใส่กิ้วหมด
เออใช่เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ลำอยู่ตรงนี้เนาะ เดินไปมาแล้วแล้วก็งงเนาะเมื่อกี้นี้ก็ลำอยู่ตรงนี้ ลำตอนนี้ก็ลำ เลิกไปแล้วเนาะ หมดแล้ว ตอนนี้ก็จะไปนู่นแหละสุดเขตเนาะตรงนี้ ไปทางนี้ ไปไปแล้วเนาะ น่าจะกลับ แล้วก็ไม่มีมั้ง หรือว่าเขาก็เดินเหมือนกันเนี่ยเนาะเดินไปเรื่อยเหมือนกัน ไม่ได้มาเจาะจงดูอะไรเนาะ มาเดิน สนุกสนุกเนาะออกกำลังกายไปในตัวด้วย วันนี้ก็อากาศมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ นี่ เดินไปเดินมาเนี่ยเหงื่อก็เริ่มซึมแล้วเนาะ เหงื่อก็ซึมซึมอยู่ แต่ว่ามันลมวันนี้มันก็เลยเย็นๆหน่อย เดินไปเดินมาก็หิวแล้วเนี่ย กินอะไรดีเนี่ยอยากกินกล้วยทอด อยากกินกล้วยทอดเนาะ เอากล้วยทอดกินก่อน มีไหมเนาะ ไม่รู้ว่ากล้วยทอดจะมีหรือเปล่าเนาะ โอ้ว้าว แกงไหนเนาะเนาะมาจากทางไหนเนาะ มาฝั่งนี้ก็เยอะเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านใต้ของวัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานบอเนาะลานบอ ลานบอฝั่งทางนี้
แจกไปรับรองไม่มีกินฟรีไม่มีกินเปล่าเราแจกกันจริงๆแจกกันแบบสุดๆพิสูจน์กันได้เลยครับ
ก็ จะมีอาหารเยอะเนาะ
ตั้งไข่อาโชค ใบละยี่สิบบาทใบละยี่สิบบาทไม่มีฟรีไม่มีฟาวโชคดีเอาไปเลยตุ๊กตาน่ารักจากโรงงานสวยๆทั้งนั้นเพียงใบละยี่สิบบาทยี่สิบบาทใบละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับไม่มีฟรีไม่มีฟาว
แน่นทุกทางเลยเนาะนักท่องเที่ยวเยอะ ตอนเหนือตอน ตอนล่างตอนเหนือตอนล่าง ซ้ายขวาประตูเข้าเนาะแน่นทุกประตูเลย อ่า เราก็วกมาที่ลานเบียร์อีกแล้ว ทางนี้